สวัสดีครับรายการสุดสัปดาห์กับ VOA มาพบกับท่านผู้ติดตามเรานะครับวันนี้มีผมรัตพลอ่อนสนิท
ผมจำเริญตันสมบุญ
ดิฉันวรังคณาชมชื่น
และดิฉันวสมน อุจรินทร์ค่ะ
ร่วมกันดำเนินรายการนะครับวันนี้วันเสาร์ที่ 22 สิงหาคมตามเวลาประเทศไทยครับ ช่วงคุยข่าวครับแน่นอนว่าจะมีเรื่องราวบทสรุปของการประชุมใหญ่พรรคเดโมแครตนะครับที่ ไบเดนได้กล่าวสุนทรพจน์รับการเสนอชื่อเป็นตัวแทนชิงชัยตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐในการเลือกตั้งเดือนพฤศจิกายนนี้และยังมีเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับรัสเซียนะครับอัปเดตว่าผู้นำฝ่ายค้านของรัสเซียที่ถูกตั้งข้อสงสัยว่าอาจจะโดนยาพิษเนี่ยตอนนี้สถานการณ์อัปเดตเป็นอย่างไรพร้อมด้วยคุยถึงประวัติการใช้อาวุธลับด้วยยาพิษของวงการการเมืองรัสเซียนะครับ นอกจากนั้นแล้วครับเรายังจะพาไปคุยถึงเรื่อง สุขภาพนะครับเรื่องการใช้ ยุงที่ตัดต่อพันธุกรรมนั้นช่วยป้องกันโรคระบาดที่มียุงเป็นพาหนะ ข่าวการเมืองแล้วก็มีประเด็นครอบครัวนะครับจากตัวแทนของพรรคเดโมแครตคามาลาแฮร์ริสที่ได้รับเสนอชื่อแข่งเป็นรองประธานาธิบดีสหรัฐสะท้อนความหลากหลายของครอบครัวนี้โดยคุณวัสมนอุจรินทร์อย่าลืมติดตามเราวันนี้นะครับ เริ่มแรกวันนี้นะครับเป็นข่าวจากการประชุมใหญ่ของพรรคเดโมแครตที่จบลงไปเมื่อคืนนี้วันพฤหัสบดีโดยผู้ที่กล่าวสรุปก็ไม่ใช่ใครอื่นครับอดีตรองประธานาธิบดีโจไบเดนโดยการ กล่าวสุนทรพจน์รับการเสนอชื่อเป็นตัวแทนพรรคนะครับแล้วก็มีประโยคที่เราจำจากคำแถลงก็คือฤดูกาลแห่งความมืดมิดนะครับ Season of Darkness โจไบเดนบอกว่าปลุกให้ทุกคนเนี่ยร่วมกันก้าวผ่าน ช่วงเวลาแห่งนี้ไปแล้วก็ในสุนทรพจน์ของไบเดนนั้นไม่ได้กล่าวถึงชื่อประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะแต่ว่าก็มีการกระทบแบบอ้อมๆเช่น พูดถึงการที่เป็นเพื่อนหรือว่าเป็นข้อกล่าวหาว่ามีความสนิทสนมกับผู้นำเผด็จการในต่างประเทศนะฮะกล่าวถึงการทำลายมิตรภาพกับเพื่อนของอเมริกาในต่างแดนที่มีมายาวนานรวมถึงการที่ สร้างความไม่มีเสถียรภาพให้กับระบบที่ดูแลผู้สูงอายุทั้งเรื่องสุขภาพแล้วก็เรื่องบำเหน็จบำนาญนะครับ นอกจากนั้นแล้วนะครับ ตัวประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เองก็มีกิจกรรมการเมืองคู่ขนานกันไปนะฮะ ผู้นำสหรัฐในวันพฤหัสบดีได้เดินทางไปที่เมืองโอลด์ฟอร์ตรัฐเพนซิลเวเนียไม่ไกลจากสแกรนตันซึ่งเป็น สถานที่ที่โจไบเดนนั้นใช้เวลาเติบโตในวัยเยาว์นะครับโดยผู้นำสหรัฐก็ได้ใช้พื้นที่ปราศัยแบบที่มีคนเข้ามาฟังจริงนะฮะ ในการพูดถึงว่าให้ลองนึกถึงอเมริกาภายใต้การนำประเทศของโจไบเดนจะเป็นอย่างไรผู้นำสหรัฐได้ยกถึง ได้ใช้คำพูดค่อนข้างที่จะสวยเลยบอกว่าเถ้าถ่านที่คุกรุ่นของเมืองมินนิแอโพลิสหรือว่าจะเป็นภาพทางเดินที่มีคราบเลือดที่ชิคาโกแล้วก็ สถานการณ์มิคสัญญีคือไร้ขื่อไร้แปรที่พอร์ตแลนด์นะผู้นำสหรัฐได้กล่าวอ้างโดยใช้ ถ้อยคำดังกล่าวว่าถ้า โจไบเดนนั้นเป็นผู้นำประเทศเนี่ยจะเกิดเหตุการณ์เหล่านี้แล้วก็ขณะเดียวกันหลายคนที่ตาม แถลงการคืนวันสุดท้ายของการประชุมใหญ่พรรคก็จะได้เห็นภาพของคุณแทมมี่ดักเวิร์ธนะครับ วุฒิสมาชิกเชื้อสายไทย อเมริกันนะอดีตทหารผ่านศึกสงครามอิรักก็ได้กล่าวโดยตั้งข้อสงสัยถึงความพร้อมในการเป็น Commander in Chief หรือว่าผู้นำประเทศผู้นำกองทัพของประธานาธิบดีทรัมป์นะฮะแล้วก็ให้ความมั่นใจว่าโจไบเดนนั้นจะทำหน้าที่นั้นได้ดี เวทีนี้เป็นเวทีของผู้หญิงเท่าที่ทราบกันดีเพราะว่า ตัว รองประธานาธิบดีก็ได้รับการเสนอชื่อ ให้ คามาลา แฮร์ริสเป็นผู้ลงแข่งขันนะครับ แล้วก็ยังมีประเด็นเรื่องทหารผ่านศึกที่มีอดีตทหารผ่านศึกสงครามโลกครั้งที่2วัย 95 ปีนะครับเอ็ดกูดก็ได้กล่าวว่าตนนั้นเคยเป็นผู้สนับสนุนทรัมป์ในการเลือกตั้งเมื่อ4ปีก่อนแล้วก็รู้สึกว่าผิดหวังและจะเปลี่ยนใจในการเลือกตั้งครั้งนี้นะฮะท้ายสุดอยากจะฝากไว้ในข่าวนี้ก็คือว่า วันสุดท้ายเนี่ยได้เห็นเรื่องราวที่มีความเป็นส่วนตัวของโจไบเดนมากนะได้เห็นเรื่องราวชีวิตที่ ผู้ที่กล่าวสนับสนุนก่อนหน้านี้พูดถึงว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่มีความสามารถที่จะเข้าอกเข้าใจคนแล้วก็ในวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาก็ได้มีการย้อนไปถึงประวัติครอบครัวที่โจไบเดนเองเนี่ยก็ต้องเผชิญกับเรื่องเศร้าเสียใจภายในครอบครัวที่เสียอดีตภรรยาแล้วก็ลูกสาวในอุบัติเหตุทางรถยนต์และก็อีกครั้งหนึ่งเมื่อ5ปีก่อนที่สูญเสียบุตรชายคนโตโบไบเดนไปนะครับนั่นก็เป็นภาพรวมการประชุม DNC ที่จบลงแล้วก็รอดูสัปดาห์หน้านะครับว่าพรรครีพับลิกันจะจัดคอนเวนชั่นอย่างไรรอติดตามกันครับตอนนี้ข้ามฟากไปที่เรื่องราวของโลกบ้างคุณจำเริญมีข่าวอะไรบ้างที่เป็นข่าวเด่นอื่นๆวันนี้
ก็เรียกว่าถ้าเมื่อไหร่ที่มีข่าวเกี่ยวกับวัคซีนเราก็พอจะมีความหวังก็มีความคืบหน้าเล็กๆนะครับว่าตกลงเปรูเนี่ยจะเป็นประเทศที่บริษัทที่พัฒนาวัคซีน2บริษัทบริษัทหนึ่งคือของจีนกับบริษัทหนึ่งคือของอังกฤษบริษัทของจีนคือซิโนฟาร์ม Laboratory จะไปทดลองในกลุ่มคนในเขาเรียกว่าเป็น ทดลองกับมนุษย์กลุ่มตัวอย่างเยอะพอสมควรประมาณ 6,000 คนนะครับเป็นเฟส 3 เริ่มตั้งแต่วันจันทร์นี้ แล้วก็ปลายเดือนสิงหาเนี่ย บริษัท AstraZeneca ร่วมกับมหาวิทยาลัยออกซ์ฟอร์ดก็เป็นอีกเจ้าหนึ่งที่พัฒนาวัคซีนก็จะไปทดลองกับกลุ่มคนในเปรูเหมือนกันนะครับ
อือฮึ
ก็เรียกว่าตอนนี้เปรูก็บอกว่า ประเทศของเปรูนี่จะเป็นส่วนหนึ่งของโครงการแผนริเริ่มขององค์การอนามัยโลกที่จะให้มีการฉีดวัคซีนแก่คนอย่างน้อย 20% ทั่วโลกซึ่งก็หมายถึงว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยก็เปรูก็จะได้ส่วนตรงนี้ประมาณ6ล้านคนเปรูตอนนี้ก็ยังมีผู้ติดเชื้อผู้เสียชีวิตไม่มากเท่าไหร่เมื่อเทียบกับประเทศอื่น
ครับ
ก็คือ ติดเชื้อก็ประมาณ 560,000 นะครับเสียชีวิตก็ประมาณ 27,000 นะครับนั่นก็คือในเปรู อีกอันหนึ่ง อันนี้ขยับมาเป็นเรื่องการเมืองละ2วันที่ผ่านมาเราก็ได้ยินข่าว ระหว่างประเทศข่าวหนึ่งเกี่ยวกับนายอเล็กไซ นาวาลนี ผู้นำฝ่ายค้านของ รัสเซียซึ่งกล่าวโจมตีตำหนิประธานาธิบดีปูตินแล้วก็เปิดโปงเรื่องทุจริตคอร์รัปชันในรัสเซียเนี่ยเกิดอาการล้มป่วยกระทันหันระหว่างที่กำลังจะเดินทางกลับกรุงมอสโกถึงขนาดว่ารายงานข่าวด้านหนึ่งว่ามีอาการชักแล้วก็กระตุกแล้วก็ส่งเสียงโอดโอยร้องครวญจากห้องน้ำของเครื่องบินนะครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยหลังจากที่เขาเนี่ยรายงานข่าวบอกว่าจิบน้ำชาที่สนามบินที่เมืองทอมส์ กำลังจะเดินทางกลับมอสโกแล้วก็เมื่อขึ้นเครื่องบินแล้วก็มีอาการเจ็บปวดแล้วก็คนต้องไปช่วยเอามาจากห้องน้ำแล้วเครื่องบินก็เลยต้องรีบลงที่เมืองออมส์ชื่อคล้ายๆกันแล้วก็เข้ารับการรักษาตัว
อืม อืมครับ
ล่าสุดก็คือแพทย์ที่โรงพยาบาลเมืองออมส์เนี่ยบอกว่า เขาอยู่ในสภาพที่สามารถที่จะเดินทางถูกส่งตัวไปรับการรักษาต่อที่เยอรมันได้และตอนนี้แพทย์ของเยอรมันก็เข้ามารออยู่แล้วอันนี้มาจากคำร้องของภรรยาแล้วก็กลุ่มพันธมิตรของนายนาวาลนีที่
ค่ะ
ไม่ไว้ใจมอสโกว่าอาจจะมีการปกปิดหลักฐานบางอย่างที่บ่งชี้ว่าเขาถูกวางยาก็เลยจะขอให้ส่งตัวไปรับการรักษาที่เยอรมันแทนก่อนหน้านี้ก็มีข่าวว่าแพทย์ของรัสเซียก็บอกว่าเขายังไม่พร้อมเดินทางแต่มาเมื่อวันศุกร์เนี่ยแพทย์ที่โรงพยาบาลที่เมืองออมส์ก็บอกว่า นายนาวาลนีพร้อมจะเดินทางได้แล้วแต่ว่าตอนนี้ยังไม่รู้สึกตัวอยู่ในสภาพโคม่าซึ่งต้องใช้ยาเนี่ยช่วยให้มีอาการโคม่าอยู่นะครับ อันนั้นก็เป็นจุดหนึ่งนะครับแล้วก็ จากจุดยืนหรือว่าท่าทีของทางฝ่ายแพทย์ที่ให้การดูแลรักษาเองเนี่ยก็บอกว่า นายนาวาลนีเนี่ยมีปัญหาเรื่องระบบย่อยอาหารน้ำตาลในเลือดต่ำ แล้วก็ตรวจพบร่องรอยของสารเคมีทางอุตสาหกรรมที่เสื้อผ้าแล้วก็ที่นิ้วมือ นั้นแพทย์ที่ให้การดูแลรักษาเขาอยู่เนี่ยก็พยายามที่ไม่ได้จะมายืนยันบอกว่าอันนี้เป็นการอาการ ป่วยกระทันหันจากยาพิษอย่างที่หลายฝ่ายมีการคาดกันแต่อย่างใดนะครับนั่นก็เป็นความเคลื่อนไหวในส่วนที่เกี่ยวกับนายอเล็กไซ นาวาลนีซึ่งคาดว่าจะสามารถเดินทางออกจากรัสเซียไปยังเยอรมันได้ในช่วงเช้าวันเสาร์ตามเวลาในรัสเซียครับ
ครับสืบเนื่องจากเรื่องนี้อยากจะ ให้คุณวรังคณานะเล่าถึงประวัติการใช้ยาพิษเนี่ยในวงการการเมืองรัสเซียที่ดูเหมือนว่าจะไม่ใช่เรื่องใหม่นะในครั้งนี้
ค่ะ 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 คือการวางยาพิษเนี่ยนะคะ ฟังดูอาจจะเป็นวิธีลอบทำลายที่ดูโบราณนะคะ แต่ว่าในรัสเซียเนี่ยค่ะ
อืม
มีการใช้ยาพิษหรือว่าสารพิษเนี่ยนะคะ ในการลอบทำร้ายฝ่ายตรงข้ามรัฐบาลนะคะ มาเป็นเวลากว่า 100 ปีแล้ว แล้วตอนนี้ก็ยังใช้อยู่นะคะ ซึ่งศัตรูของรัฐบาลที่ว่านี้ก็มีตั้งแต่นักข่าวนะคะ หรือว่าเจ้าหน้าที่รัฐหรือสายลับที่แปรพักตร์ไปอยู่กับประเทศอื่น หรือว่าผู้นำฝ่ายค้าน เช่นอย่างกรณีของอเล็กไซ นาวาลนีนี่เป็นต้นนะคะ
อืม
แล้วก็ที่สำคัญค่ะ The New York Times รายงานนะคะ ว่าการใช้สารพิษนี้ไม่ได้ใช้แค่ในประเทศรัสเซียนะคะ แต่ว่ายังใช้กำจัดศัตรูที่อยู่นอกรัสเซียอีกด้วย แล้วก็เมื่อก่อนนี้นะคะ สมัยที่รัสเซียยังเป็นส่วนหนึ่งของสหภาพโซเวียตเนี่ยค่ะ ก็มีการวิจัยคิดค้นนะคะ ยาพิษหรือสารพิษเนี่ยค่ะ ที่ไร้รสชาตินะคะ แล้วก็ไร้ร่องรอย โดยมีการนำไปทดลองกับนักโทษนะคะ ในค่ายกักกันเป็นต้นนะคะ ส่วนยาพิษหรือว่าสารพิษที่ว่านี้มีอะไรบ้างนะคะ ก็มีหลากหลายประเภทพอสมควร เช่นเป็นสารกัมมันตรังสีนะคะ หรือว่า
อืม
เป็นโลหะหนักนะคะ หรือว่ามีการใช้พืชที่เป็นพิษนะคะ เช่นเจลมีเซียม ซึ่งบ้านเราเรียกกันว่าเพชฌฆาตสีทองนะคะ หรือว่าเป็นพืชมีพิษที่หาได้ยากจากเทือกเขาหิมาลัยเป็นต้น นอกจากนี้ก็มีการใช้
อืม
nerve agent นะคะ หรือว่าสารที่มีผลกระทบต่อระบบประสาทที่ปกติเรามักจะใช้ในการทหารมากกว่านะคะ
อืม ครับ
แล้วก็ อดีตนายพัน KGB นะคะ เคยให้สัมภาษณ์กับ The New York Times ไว้เหมือนกันค่ะว่าสารพิษเหล่านี้นะคะ ใช้ง่ายมากค่ะ แล้วก็คนที่ใช้เนี่ยไม่จำเป็นต้องได้รับการฝึกเป็นพิเศษเลยนะคะ ก็สามารถใช้ได้ แล้วหลังจากใช้เนี่ยค่ะ ก็ปกปิดร่องรอยได้ง่ายมาก เพราะว่าก็มักจะหาไม่เจอหรือหายไปเป็นต้นใช่ไหมคะ แล้วก็นอกจากจะนำมาใช้ ลอบสังหารแล้วนะคะ ก็สามารถทำให้เกิดการพิการได้ หรือว่าทำให้บุคคลคนนั้นเนี่ย มีอาการเจ็บป่วยเรื้อรังเป็นเวลาหลายปีด้วยนะคะ แล้วก็การวางยาพิษเนี่ยนะคะทำได้ที่ไหนบ้าง เท่าที่ผ่านมานะคะ ก็มีการทำที่ทั้งในสถานที่เปิดสถานที่สาธารณะ แล้วก็ในสภาพแวดล้อมที่ปิดนะคะ อย่างในที่สาธารณะเนี่ยค่ะ ก็มีมาตั้งแต่ในช่วงสงครามเย็นแล้วนะคะ เช่นมีการใช้ปลายร่มเนี่ยนะคะ ที่แหลมๆเนี่ยนะคะ อาบยาพิษแล้วก็จิ้มไปที่ขาของศัตรูของรัฐกลางสะพานในกรุงลอนดอนเป็นต้นนะคะ หรือว่า อดีตนักเขียนรัสเซียนะคะ
อืม
ซึ่งเป็นเจ้าของรางวัลโนเบลเนี่ย ก็เคยได้รับสารพิษเนี่ยค่ะ จากการไปห้างสรรพสินค้าเป็นต้นนะคะ หรือว่าในกรณีของนาวาลนีก็คือเกิดขึ้นสันนิษฐานนะคะ ว่าสันนิษฐานว่าเกิดขึ้นในสภาพแวดล้อมปิด ก็คือว่าเขาน่าจะโดนยาพิษเนี่ย ในขณะที่นั่งอยู่บนเครื่องแล้ว หรือว่าอาจจะก่อนขึ้นเครื่องเล็กน้อย ซึ่งก็ยังต้องติดตามกันต่อไป แต่ที่เกิดขึ้นก็คือว่าเกิดขึ้นได้ทั้ง ในที่ปิดและในที่เปิดนะคะ
อืม
ซึ่ง ผู้วิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลปูตินนะคะ ก็บอกว่าการทำในที่เปิดเนี่ยค่ะ คือเขาก็ทางรัฐบาลก็ไม่มีการที่จะ เขินอายนะคะ ที่ทำในที่โจ่งแจ้ง เพราะว่าก็ต้องการสื่อให้ผู้ที่วิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลเนี่ยค่ะ เห็นเหมือนกันว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับพวกเขา ถ้าพวกเขายังวิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลต่อไปค่ะ
ครับก็เป็นเรื่องราวที่น่าสนใจนะไม่ได้เห็นแต่ในหนังจีนนะแต่นี่คือโลกแห่งความจริงในรัสเซียนะครับ ครับพูดถึงเรื่อง วางยาพิษแล้วก็อยากจะเข้าถึงเรื่องสุขภาพกันบ้างก็มีแพทย์ผู้หนึ่งที่เป็นทั้งโฆษกแล้วก็เป็นผู้ดูแลนโยบายสุขภาพคนสำคัญของอเมริกาคือดร.แอนโทนี ฟาวชี หายไปในช่วง 2-3 วันที่ผ่านมานี่คุณวัสมนมีอัปเดตด้านสุขภาพของท่านบ้างไหมครับ
ค่ะก็นายแพทย์ฟาวชีนะคะก็เป็นที่รู้จักกันค่ะว่าเป็นนายแพทย์ที่คอยแนะนำแล้วก็ให้เขาเรียกว่าเป็น guideline การในเรื่องของการข้อปฏิบัติทางด้านสุขภาพแก่ชาวสหรัฐแล้วก็ถึงจะไม่ใช่คนอเมริกันเนี่ยแต่ว่าคนทั่วโลกก็จับตามองดูว่านายแพทย์ฟาวชีเนี่ยจะให้คำแนะนำยังไงถือได้ว่าเป็นคนหนึ่งที่หลายคนเนี่ยก็ยกให้เป็นฮีโร่ในช่วงของการระบาดของไวรัสโควิด-19 ค่ะแต่อย่างไรก็ตามค่ะผู้ที่ให้คำแนะนำทางการแพทย์อย่างคุณหมอฟาวชีเองเนี่ยแกเองก็ไม่ใช่ว่าแกจะป่วยไม่ได้นะคะตัวเองแกเองเนี่ยก็ล่าสุดนี้ค่ะก็เข้ารับการผ่าตัดเนื้องอกในเส้นเสียงค่ะเมื่อวันพฤหัสที่ผ่านมาแต่ว่าอย่างไรก็ตามนะคะการผ่าตัดนี้ก็จะใช้เวลาพักฟื้นไม่นานมากค่ะโดยนายแพทย์ฟาวชีเนี่ยมีกำหนดการที่กลับเข้ามาทำงานนะคะก็จริงๆมีกำหนดการกลับเข้ามาทำงานวันนี้แล้วแต่ว่าทำงานทางออนไลน์แต่ว่าตัวของนายแพทย์ฟาวชีเองก็ยังคงพักผ่อนอยู่ที่บ้านแล้วก็จะเริ่มกลับเข้ามาทำงานที่สถาบันโรคติดเชื้อและโรคภูมิแพ้ของสหรัฐที่ตัวของนายแพทย์ฟาวชีเป็นผู้อำนวยการอยู่จะกลับเข้ามาทำงานในวันจันทร์นี้ค่ะ
อือฮึ ครับ
ซึ่งโรคที่เป็นโรคของเนื้องอก ในเส้นเสียงเนี่ยนะคะก็คือเป็นโรคที่สามารถพบได้ ในบุคคลที่มีชื่อเสียงหลายคนโดยเฉพาะคนที่มีอาชีพการงานเนี่ยจะต้องใช้เสียงเป็นหลักอย่างเช่นอเดลค่ะก็นักร้องชาวอังกฤษก็เคยต้องเข้ารับการผ่าตัดเพื่อรักษาเนื้องอกในเส้นเสียงเช่นกันก็สาเหตุของโรคของเนื้องอกเส้นเสียงนะคะก็คือมาจากการที่ใช้เสียงมากเกินไปพูดมากเกินไปตะโกนบ่อยๆหรือว่ากระแอมบ่อยเกินไปเนี่ยก็เริ่มต้นก่อนก็คืออาจจะทำให้เสียงแหบได้แล้วก็อาการต่อมาค่ะก็อาจจะทำให้เกิดตุ่มแล้วก็เนื้องอกบนเส้นเสียงได้เช่นกันค่ะ
อืม อืมครับไหนๆคุยเรื่องสุขภาพแล้วไปที่เรื่องโรคติดต่อกันบ้าง บ้านเราที่ประเทศไทยก็ มี ยุงชุกชุมนะครับในฤดูฝนที่ใกล้เข้ามาเนี่ยคุณจำเริญมีเรื่องอะไรมาฝากที่น่าจะเป็นเรื่องที่คนไทย อาจจะได้รับรู้ข้อมูลแล้วเห็นว่า ยุงเนี่ยไปตัดแต่งพันธุกรรมแล้วช่วยได้อย่างไร
ใช่เราเคยได้ยินนะบอกว่าถ้อยคำพังเพยบอกว่าเกลือจิ้มเกลือหนามบ่งหนาม
อืม
ตอนนี้เป็นเทคโนโลยีตัดแต่งทางพันธุกรรมบอกว่ายุงปราบยุงนะครับ
อ่า
เขตฟลอริดาคีเป็นเขตที่เป็นเหมือนกับเป็นแหลมที่ยื่นไปทางใต้ของฟลอริดาเข้าไปในอ่าวเม็กซิโกเนี่ยเป็นเขตที่ยุงชุมทีเดียวถึงกับเขามีหน่วยงานที่รับผิดชอบในการควบคุมยุงเลยนะครับทางหน่วยงานเนี่ยเขาบอกว่าปีหน้าเนี่ยเขาจะใช้วิธีส่งยุง ตัวผู้ที่ผ่านการตัดแต่งทางพันธุกรรมยุง GMO พูดง่ายๆออกไปสู่ธรรมชาติแล้วยุงที่ผ่านการตัดแต่งทางพันธุกรรมเนี่ยมันจะมีโปรตีนซึ่งเมื่อไปผสมพันธุ์กับยุงตัวเมียแล้วเนี่ยถ้าลูกยุงที่เกิดออกมาเป็นยุงตัวเมียจะไม่สามารถอยู่รอดได้ในสิ่งแวดล้อมอันนี้ไม่แฟร์กับ ยุงตัวเมียนะแต่ว่าเหตุที่เขาทำอย่างนี้เพราะว่ายุงตัวเมียเนี่ยเป็นยุงที่ชอบไปกัดมนุษย์แล้วก็ดูดเลือดและเป็นตัวแพร่พันธุ์ แล้วตอนนี้เขากำลังพูดถึงยุงชนิดหนึ่งที่เป็นยุงพันขาลาย ที่แพร่เชื้อหลายอย่าง แพร่เชื้อไวรัสไข้เหลืองชิคุนกุนย่าแล้วก็ไวรัสซิก้าแล้วก็เด
อืม
ครับ
งกูด้วยนะครับซึ่งเขาบอกว่าจำเป็นต้องควบคุม
ก็คือไข้เลือดออกใช่ไหมครับเดงกู
ทีนี้ ใช่ว่าเป็นไข้เลือดออกประเภทหนึ่ง ทีนี้ทางบริษัท ที่เขาพัฒนาเทคโนโลยีมาเนี่ยชื่อบริษัท Oxtec Biotech เนี่ยเขาบอกเคยประสบความสำเร็จมาแล้วปล่อยเป็นพันๆล้านตัวเลยที่บราซิลแล้วก็ที่เคแมนไอแลนด์ แต่ว่าแผนการของหน่วยงานควบคุมยุงของเขตการปกครองมอนโรซึ่งควบคุม ฟลอริดาคีเนี่ยบางคนก็ยังมีเสียงคัดค้านคำถามประเด็นคำถามก็คือว่า คุณจะรู้ได้ยังไงว่ายุง GMO เนี่ยปล่อยไปแล้วเนี่ยจะไม่เป็นอันตรายไปสร้างความไม่สมดุลต่อสภา
ครับ
วะแวดล้อมคือเขาก็ตั้งคำถามว่า สัตว์ที่กินยุงเป็นอาหารไม่ว่าจะเป็นกบเป็นแมงมุมเป็นนก
อืม
แล้วไปกินยุงเนี่ยแล้วมีผลต่ออย่างนี้ยังไงแล้วมันจะมี
อืม
อืม
ผลกระทบต่อห่วงโซ่อาหารหรือว่าระบบนิเวศอย่างไรนะอันนั้นเป็นข้อคัดค้านอันหนึ่งอีกอันหนึ่งน่าสนใจ
ครับ
ผู้ที่คัดค้านเนี่ยเขาบอกว่ายุงตัวผู้เนี่ยถึงแม้จะทรงพลัง <laughs> ตัดแต่งมาในห้องปฏิบัติการแต่ยังไม่ผ่านการพิสูจน์ของทฤษฎีการเลือกสรรทางธรรมชาติคือ survival of the fittest เขาบอกว่าคุณจะรู้ได้ไงว่ายุงตัวผู้เก่งในห้องทดลองแต่คุณออกไปในสิ่งแวดล้อมแล้วคุณอยู่ไปสู้กับยุงตัวผู้ตามธรรมชาติแล้วรู้ได้ไงว่ายุง
อืม
อืม
GMO เนี่ย ยุงตัวเมียเขาจะยอมผสมพันธุ์ด้วย ก็เป็นข้อคัดค้านที่
อืม
น่าฟังนะแต่ว่าทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยมันก็มีข้อโต้แย้งกันอยู่เสมอระหว่างการใช้เทคโนโลยีกับเรื่องของความสมดุลของธรรมชาติอย่างไรก็ตามเขตการปกครองมอนโรเนี่ยของฟลอริดาคีเขาบอกว่าตอนนี้วิธีที่ใช้มายาฆ่าแมลงสารเคมีเนี่ยมันไม่ได้ผลแล้วแล้วมันไม่มีทางเลือกอื่นแล้วก็เลยอยากจะหันมาพึ่งพาวิทยาศาสตร์บ้าง
อืม
ครับนั่นก็คือประเด็นครับคุณรัฐพลครับ
ไหนๆว่าตัดแต่งพันธุกรรมแล้วเนี่ยทำให้แข็งแรงสู้กับยุงตัวผู้ตัวอื่นก็น่าจะได้เหมือนกันนะนี้ต้องไปศึกษาต่อกันดู
เป็น ซุปเปอร์ยุง
ครับเป็นซุปเปอร์ยุงใช่ เอาล่ะช่วงท้ายรายการวันนี้ละอยากจะรับรู้ข่าวสารที่เกี่ยวข้องกับความหลากหลายทางเชื้อชาติแล้วก็ชาติพันธุ์ในครอบครัวของสตรีที่ตอนนี้เป็นที่ถูกจับตามองอย่างมากก็คือคามาลาแฮร์ริสนะเราทราบว่าครอบครัวของเธอเนี่ยมีความหลากหลายแล้วล่ะวันนี้นะฮะคุณวัสมนจะเจาะลึกนะครับว่านอกจากจะมีคุณพ่อคุณแม่ที่มาจากต่างประเทศแล้วเนี่ยตัวพี่น้องต่างๆเองเนี่ยก็ยังมีความสนใจในความหลากหลายด้านเชื้อชาติสีผิวในครอบครัวด้วยใช่ไหมครับคุณวัสมน
ใช่ค่ะ ก็อย่างที่คุณรัตพลบอกค่ะว่าคามาลาแฮร์ริสเนี่ยนะคะก็คือคุณพ่อคุณแม่เนี่ยก็คือเป็นชาวต่างชาติค่ะ คุณแม่ก็คือมาจากอินเดีย แล้วก็คุณพ่อมาจากจาเมกา โดยที่ทั้งสองเนี่ยนะคะก็คือได้มาพบกันค่ะที่มหาวิทยาลัยแคลิฟอร์เนียเบิร์กลีย์ตั้งแต่ช่วงต้นทศวรรษที่ 1960 ค่ะ ซึ่งจุดเริ่มต้นที่ทั้งสองคนได้รู้จักกันเนี่ยก็น่าสนใจมากเลย เพราะว่าเขาได้เจอกันในช่วงที่ตอนนั้นในสหรัฐอเมริกามีกระแสเรียกร้องสิทธิพลเมืองเพื่อคนผิวดำในอเมริกาเนี่ยอย่าง ก็เรียกว่าเป็นกระแสอย่างรุนแรงค่ะ แล้วก็ทั้งสองเนี่ยก็ได้เจอกันในแคมเปญของทางมหาวิทยาลัยที่รณรงค์สิทธิเรื่องนี้อยู่
อือฮึ
ก็ทั้งสองคนนะคะก็ได้รู้จักกันแล้วก็แต่งงานกันค่ะ แล้วก็มีลูกสาวสองคน คนโตก็คือคามาลาแฮร์ริสแล้วก็ลูกสาวอีกคนหนึ่งก็คือชื่อว่ามายาแฮร์ริสนะคะ แล้วก็เรื่องราวของครอบครัวนี้ค่ะก็น่าสนใจมากเลยโดยที่คุณแม่เนี่ยชื่อว่าชยามาลาโกปลันค่ะ
อือฮึ
ตัวเธอเองเนี่ยเกิดในครอบครัวของข้าราชการของอินเดีย แต่ถึงจะเป็นข้าราชการนะคะ แต่ก็มีความคิดในแนวที่เรียกว่าค่อนข้างหัวก้าวหน้าค่ะพ่อของเธอเนี่ยเป็นหนึ่งในผู้ที่เรียกร้องเอกราชให้กับอินเดีย ซึ่งตอนนั้นเป็นเมืองขึ้นของอังกฤษอยู่
ครับ
ในช่วงที่ชยามาลาเขาเริ่มมาเรียนที่สหรัฐอเมริกานะคะ เป็นช่วงประมาณปีพ.ศ. 2501 เป็นช่วงที่อินเดียเนี่ยยังยึดถือกับวัฒนธรรมประเพณีดั้งเดิมมาก แล้วก็ผู้หญิงอินเดียที่ยังไม่แต่งงาน แล้วก็สามารถที่จะมาเรียนต่างประเทศได้เนี่ยตอนนั้นก็คือมีน้อยมากชยามาลาค่ะก็คือถือว่าเป็นคนที่หัวดีมากเลย เพราะว่าเธอก็เรียนจบปริญญาตรีตั้งแต่อายุ 19 ปี แล้วก็มาสมัครเรียนปริญญาโทแล้วก็ปริญญาเอกต่อที่มหาวิทยาลัยแคลิฟอร์เนียเบิร์กลีย์แล้วเธอก็ได้มาเรียนค่ะ
ครับ อือฮึ
แล้วก็ช่วงนั้นในการติดต่อกลับมาที่อินเดียเนี่ยก็ค่อนข้างยากก็ต้องใช้การโทรเลขกัน ซึ่งการส่งโทรเลขเนี่ยก็ต้องใช้เวลา 2 สัปดาห์ในการที่จะส่งข้อความแต่ละครั้ง แต่อย่างไรก็ตามค่ะชยามาลาก็เรียนจนจบทางด้านวิทยาศาสตร์ต่อมไร้ท่อนะคะ แล้วก็ต่อมาเป็นนักวิจัยทางด้านมะเร็งเต้านมที่ มีชื่อเสียงท่านหนึ่งค่ะ ตอนนี้ชยามาลานะคะเสียชีวิตไปแล้ว ส่วนคุณพ่อของ คามาลาแฮร์ริสเนี่ยชื่อโดนัลด์เจแฮร์ริสเป็นนักเศรษฐศาสตร์ทางด้านขอโทษค่ะ เป็นนักเศรษฐศาสตร์ทางด้านจาเมกา แล้วก็ตอนนี้เป็นศาสตราจารย์กิตติคุณอยู่ที่มหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ดค่ะ ปัจจุบันมีอายุ 81 ปี แล้วก็มาที่ฝั่งพี่น้องสาวของคามาลาแฮร์ริสบ้างนะคะ
อือฮึ
ก็คือชื่อมายาแฮร์ริสค่ะ ก็เป็นแน่นอนว่าเป็นลูกครึ่งจาเมกาอินเดียเหมือนกับพี่สาวของเธอนั่นเองนะคะ แล้วก็ตัวเธอเนี่ยก็เป็นอีกคนหนึ่งค่ะที่มีประวัติน่าสนใจ เธอมีลูกสาวคนแรกชื่อว่ามายาแฮร์ริสตั้งแต่อายุ 17 ปี แต่ถึงจะมีลูกตั้งแต่ในช่วงที่เรียกว่ายังเป็นวัยรุ่นเนี่ยนะคะ เธอก็เป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวที่เก่งมาก เพราะว่าสามารถเลี้ยงลูกไปด้วย แล้วก็สามารถที่จะศึกษาไปด้วยค่ะ จนสุดท้ายเนี่ยจบปริญญาเอกจาก จบปริญญาเอกทางด้านกฎหมายมาได้ แล้วก็ทางด้านของมายาแฮร์ริสค่ะที่เป็นลูกขอโทษค่ะมีนาแฮร์ริสที่เป็นลูกสาวของมายาแฮร์ริสเนี่ยก็เป็นอีกคนหนึ่งค่ะที่ก็เรียกว่าได้รับแรงบันดาลใจจากคุณป้าแล้วก็คุณแม่ก็คือคามาลาแล้วก็มายาแฮร์ริสเนี่ยอย่างเต็มที่เลย
อือฮึ อือฮึ
เธอก็เดินตามรอยค่ะจบปริญญาเอกทางด้านกฎหมายอีกคนหนึ่งเรียกได้ว่าบ้านนี้นี่มีลูกสาวที่จบปริญญาเอกด้านกฎหมายเนี่ยถึง3คน แล้วก็ต่อมาเนี่ยมีนาแฮร์ริสก็เขียนหนังสือเด็กค่ะ ก็เป็นหนังสือภาษาถ้าเป็นภาษาอังกฤษเนี่ยชื่อว่า Kamala and Maya's Big Idea หรือว่าความคิดอันยิ่งใหญ่ของ Kamala และมายา โดยที่เรื่องราวในหนังสือเด็กเล่มนี้เนี่ยนะคะ
ครับ
ก็คือเขียนเกี่ยวกับเรื่องราวในชีวิตของป้าแล้วก็คุณแม่ของเธอเนี่ยตั้งแต่วัยเด็กจนถึงวัยโตว่ามีแรงบันดาลใจมีความใฝ่ฝันในชีวิตยังไงถึงเป็นผู้หญิงที่ในครอบครัวที่มีคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวถึง2คนก็คือตัวของมายาแล้วก็คุณแม่ก็คือชยามาลาเพราะว่า
อืม
คุณชยามาลาที่เป็นคุณแม่ของคามาลาแฮร์ริสเนี่ยต่อมาก็แยกกับสามีแล้วก็ลูกสาว2คนเนี่ยก็อยู่กับเธอเป็นหลักเป็นครอบครัวที่น่าสนใจมากค่ะเพราะว่าเป็นครอบครัวที่มีความหลากหลายทางเชื้อชาติเป็นครอบครัวที่มีผู้หญิงที่เรียนจบปริญญาเอกหลายคนแล้วก็มีถึง2คนที่เป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวแล้วก็เลี้ยงลูกสาวมาได้ในขณะที่ก็ประสบความสำเร็จทางด้านการศึกษาแล้วก็หน้าที่การงานเช่นกันแล้วก็นอกจากนี้ค่ะทางด้านคู่ครองของครอบครัวนี้เนี่ยก็น่าสนใจเพราะว่าตัวของคามาลาแฮร์ริสเองเนี่ยก็แต่งงานกับเป็นนักกฎหมายชาวยิวอเมริกันผิวขาวในขณะที่ตัวของมายาแฮร์ริสที่เป็นน้องสาวเนี่ยนะคะก็แต่งงานกับนักกฎหมายชาวแอฟริกันอเมริกันที่เป็นคนผิวดำค่ะเรียกได้ว่าบ้านนี้นี่มีความหลากหลายทางเชื้อชาติมากเลยค่ะ
อืม อืม ครับ ส่งท้ายวันนี้ครอบครัวเหมือนกันแต่บางคนเนี่ยได้สมาชิกครอบครัวเป็นน้องสี่ขานะไม่ว่าจะเป็นสุนัขหรือว่าแมวสุนัขนี่อาจจะต้องได้รับการดูแลเรื่องการพาออกไปเดินพาออกไปเข้าห้องน้ำบ่อยเยอรมนีก็เลยมีกฎหมายที่บอกว่าถ้าคุณมีสุนัขเนี่ยซึ่งในเยอรมนีเนี่ยมีสุนัขเกือบ10ล้านตัวนะ9ล้านกว่าตัว
อืม
บอกว่าต้องพาออกไปนอกบ้านออกไปเดินในอย่างน้อย2ครั้งต่อวันคิดเป็นเวลารวมแล้วเนี่ย1ชั่วโมงเป็นอย่างน้อยนะสำหรับคนที่มีหมาฟิตก็บอกว่าเอ้ยเรื่องนี้ทำสบายมากขอยากกว่านี้แต่ถ้าสมมุติคุณมีสุนัขพันธุ์ปักที่ มีปัญหาเรื่องหายใจแล้วก็ขาสั้นเนี่ยก็อาจจะเป็นเรื่องยากเพราะฉะนั้น
อืม
ข้อคิดของเรื่องนี้ก็คือว่าการปฏิบัติ ในทางปฏิบัติการรักษากฎหมายทำได้ยากนะแล้วก็ขึ้นอยู่กับลักษณะของสุนัขแต่ละตัวด้วย
ถ้าไม่ work from home นี่คงยากเลยนะที่จะพาไปเดินเล่นวันละ2ครั้งเนี่ย
สุนัข ที่ ใช่ใช่แล้วก็แน่นอนว่าสุนัขพันธุ์ที่ได้รับความนิยมที่สุดของเยอรมนีก็คือเยอรมันเชฟเพิร์ดครับ ครับวันนี้เราสี่คนต้องลากันไปก่อนนะครับด้วยเรื่องราวที่หลากหลายที่นำมาเสนอกันวันนี้สามารถติดตามเราได้ที่เว็บไซต์ voathai.com นะครับแล้วก็โซเชียลมีเดีย Instagram Facebook แล้วก็ YouTube ลาไปก่อนครับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ